ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ นี้ก็เล็กๆครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็ออกหมายครับผมหมายก็เป็นหมายใกล้ๆซอยศูนย์นะครับ นั้นมาก็ได้ยินเสียง สับอยู่ตัวนึงครับผมเรียกสับดีครับผม อยู่ข้างในนี่ครับ อยู่ป่าอยู่ขาครับ วันนี้ก็เอา หยิบมันมาครับผมใส่พะเนียดครับผมวันนี้ วันนี้เอาใส่พะเนียดครับ ใส่ข้างในครับข้างป่านี่ครับผม ครับผมเดี๋ยวไป หาใส่ หาที่ใส่ครับผม ยังไม่ได้ยินเสียงเลยครับวันนี้ วันนั้นมาได้ยินเสียงอยู่ข้างในครับ มันจะลงหากินครับผมช่วงเย็นๆครับผม บ่ายๆเย็นๆครับ ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นครับผม ผม วันนั้นก็เห็นทำอยู่ตรงนี้ครับผม ข้าง ข้างป่าที่เขาปลูกหญ้านะครับ ก็จะไปใส่ข้างในครับผม ครับผมเดี๋ยวหาที่ใส่กันครับผม มาใส่ตรงนี้ครับผม ใส่ต้นใบเล็กๆนี้ครับ นกต่อหยุดไปเฉยๆครับ นกป่าก็ไม่ มาตีกันครับผม โอ้ เข้าหลายตัวครับ เสียงเล็กมาตีครับผม ไอ้สับเข้ามาว่าจะ โดดลงมาแล้วครับ อีกตัวหนึ่งมาตี โดดลงมาข้างล่างครับผม โอ้เสียดาย ไอตัวตีก็ไม่ขยับเลยครับผม เรียกก็อยู่เฉยเลยครับ เสียดายครับผม เสียงเกิดตามในคลิปเลยครับผม เรียกสับดีครับผมตัวเข้าตัวแรก นกต่อไม่ได้ขันโยนนะครับ เรียกเอาเลยครับผม บินมาจากนี่ครับตะกี้ บินมาจากนี่มา เข้าต้นครับผม นกต่อเรียกครูเรียกครูครับ และอีกตัวเสียงเล็กครับผม มันมาจากทางนู้นครับ ล่อนมาตรงนี้ครับผม โอ้ย ไอ้สับมันก็เลยลงไปนู่นครับตรงป่าที่เขาปลูก หญ้านะครับผม ไม่ขึ้นเลยครับผม ไม่รู้บินไปทางไหนครับ มีสองตัวที่มันเกาะอยู่ตรงนี้ครับผม กิ่งนี้ครับ ต่อใส่กิ่งนี้ครับผม โอ้ย ยอมลงมาครับ ครับผมเดี๋ยวจะใส่ครับผม นกต่อก็ไม่ขันครับผมนกต่อหยุดไปเฉยเลยครับ กระเหว่าบินไปบินมา มากินลูกว่าครับผม ต่อก็หยุดเลยครับ เดี๋ยวหาที่ใส่ใหม่ครับผม ไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้าครับผม เดี๋ยวจะลองใส่ดูครับผม ไม่ได้ตั้งกล้องครับผม เดี๋ยวมาลุ้นดูว่ามันจะเข้าอีกเปล่า ผมใส่ต้นเก่าครับผม แต่ว่าใส่สูงครับ เมื่อกี้ใส่ต่ำครับผม มันเกาะอยู่สูงครับผม นู่นครับใส่ไว้ข้างบนครับผม ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นนี่ครับผม เมื่อกี้นั่งอยู่เห็น ของดีครับผม เดินมา เห็นของดีครับ นี่ครับผม จะมองเห็นว่าผม หลังดำๆนะครับผม หลังผึ้งครับผม เห็น เดินมาตะกี้เห็นครับผม เห็นไหมตรงนี้หลังหนึ่งครับ ตรงนี้หลังหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นอีกหลังครับผม หลังผึ้ง นี้หลังเล็กครับผม หลังเล็ก ตรงนู้นหลังใหญ่ นี่ครับ เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ครับผม เงยขึ้นมาเห็นครับผม นี่ครับ หลังผึ้งครับ หลังเริ่มเลยนี่ นี่ครับผม เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ หยิบมันก็ขันนะครับ เริ่มขันนี่นะครับ เดี๋ยวไป นั่งข้างนอกครับผม น่าจะเข้ามาอีกแล้วครับ ครับผม หยิบมันเรียกครูเลยครูครับ น่าจะเข้ามาครับ ครับใส่ไว้ข้างในนู้นครับ นี่ครับตรงมือไปนะครับ นี่ แต่นกป่ายังไม่เรียกครับ เรียกแต่นกต่อครับ เข้าแล้วครับ ครับผม ครับ นี่นกป่าครับ เสียงนกป่า มีเสียงนกต่อครับ มีคนมาฟันไม้อยู่ตรงนี้ครับ โอ้ มีรถผ่านครับผม ไม่รู้มันจะตื่นหรือเปล่า ไม่ตื่นครับผม ไม่บินออกครับ ยังอยู่ครับ ครับ เก็บมันคูแล้วครับ โดดไปใกล้ๆครับผม โดดไปใกล้ๆเลย เก็บมันคูใหญ่เลย หยิบมันคูใหญ่เลยครับผมครับลุ้นไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับนกป่า นี่ครับ อยู่ใกล้ๆครับผม อยู่ใกล้ๆนกต่อ ข้างๆกรงไอ้หน้าข้างๆพะเนียดครับผม ครับออกไปแล้วบินออกไปแล้วครับ นกป่า โอ้ ใส่ติด ติดทางเลยครับผม ใส่ติดทางอยู่ตรง ทางเข้าไปในบ้านเขาครับ โอ้ ครับผม ออกไปแล้วครับผม ไม่รู้จะเข้ามาอีกเปล่า คู่กำลังเข้าครับผม เรียกใส่กันครับ ตัวเมียมาก็ พากันบินออกลงไปข้างล่างที่เก่าตรงนั้นครับข้างป่าหญ้าครับ โอ้ เสียดาย ตัวผู้มันสู้ครับผมแต่ว่ามันน่าจะห่วงตัวเมียครับ มันคูใส่ นู่นครับไปคูใส่ตัวเมียอยู่ข้างในนู่นครับผม โอ้ น่าจะไม่มีแต้มครับวันนี้ ดูแล้ว บินออกครับ โอ้ เสียดายครับ เข้ารอบสองก็ อยู่ใกล้ๆพะเนียดครับไม่โดดใส่ครับผมตัวเมียบินมาครับผม ตัวเมียบินมาจากตรงนู้นครับ มาเกาะ พากันเดินพากันบินออกครับผม เสียดายครับ เดี๋ยวก็มาใส่ใหม่ครับผม นู่นครับ ทำอยู่ข้างในนู่นครับ นะครับตีปีกตัวนึงครับ เสียงเล็กครับพนุ ไอตัวที่ตีกันตอนแรกครับผม อยู่ข้างในครับผม นี่ครับนี่อีกตัวนึง อยู่ตรงนี้ครับ นกเยอะครับผม แต่ว่า ตีกันออกครับ ตีออกแล้วตัวที่ตีก็ไม่เข้าไปครับผม ไม่เข้าไปสู้ครับตีออกก็ออกไปเลยครับผม เก็บแล้วครับผม โอ้ย จะได้แต้มก็ไม่ได้แต้มครับผม เสียดายครับ เดี๋ยววันหลังมาเอา ผึ้งก็ได้ครับผมมีผึ้งอยู่ตรงนี้สองรังครับ เราจะมาเอาพรุ่งนี้ครับผม อยู่ไม่ไกลบ้านครับ ครับผม ครับผมเก็บแล้วครับถึงรถครับผม ใส่อยู่ข้างในครับผม ก็อยู่ไม่ไกลบ้านครับทางบ้านอยู่ฝั่งนี้ครับผม ก็ จะได้แต้มก็ไม่ได้แต้มครับผม เสียดายครับเรียกสับดีนะครับผมตัวนี้ เห็นอยู่นานแล้วครับผม เข้าสู้เหมือนจะเหยียบครับผมโดดไปโดดมาครับ ตีกันออกครับผมตัวเมียมาครับไปกับตัวเมียครับผม โอ้ยเสียดายครับผม อยู่ไม่ไกลบ้านไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาใส่อีกครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องชลีบ้านทุ่งด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม สวัสดีครับ